วันนี้เรามาเล่นเกมใหม่ก็คือเกมทายดาวดวงใด ว่าเป็นดาวอะไรเราต้องทำอย่างนี้นี่ซึ่งมันก็ไม่เป็นวงกลมจริงแหละ ดู มันกระดาษ ดาวตรงนี้คืออะไรเราทายนะเราจะให้เวลาหกสิบเจ็ดวิ หกสิบเจ็ด หกสิบห้าเอ้ยหกสิบเจ็ด หกสิบหก หกสิบห้า หกสิบสี่หกสิบสามหกสิบสองหกสิบเอ็ด หกสิบ สามสิบห้าสิบเก้า ห้าสิบแปดห้าสิบเจ็ดห้าสิบหกห้าสิบห้าห้าสิบสี่ห้าสิบสามห้าสิบสองห้าสิบเอ็ดห้าสิบสี่สิบเก้าสี่สิบแปดสี่สิบเจ็ดสี่สิบหกสี่สิบห้าสี่สิบสี่สี่สิบสามสี่สิบสองสี่สิบเอ็ด สี่สิบ สามสิบเก้าสามสิบแปดสามสิบเจ็ดสามสิบหกสามสิบห้าสามสิบสี่สามสิบสามสามสิบสองสามสิบเอ็ดสามสิบ ยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบสิบเก้าสิบแปดเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบหก สิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งทายกันได้ยัง ว่าคือตัวอะไร ให้เวลาตั้งเยอะต้องทายให้ได้นะมันคืออะไรจะเฉลย สามสองหนึ่งมันเฉลยแล้วมันก็คือ โลก มีด้านมืดกับด้านสว่าง นี่คือประเทศไทยมาเลเซีย อินโดนีเซีย เนี่ยอินโดนีเซียเนี่ย โอเค ทายกันได้แล้วใช่ไหม แล้วเราจะปิดคลิปนะ เฮ้ยยังไม่ทายกันเลยเหรอ?